คอนโดติดถนนสงประภา ใกล้สนามบินดอนเมืองเพียง 7 นาทีเท่านั้น ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ JW Condo at ดอนเมือง เดินทางสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตขึ้นดอนเมืองโทเวก็สะดวก ไปออกถนนแจ้งวัฒนะรามอินทรา หรือจะออกทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดก็สะดวกมาก คอนโดนี้มีทั้งหมด 6 อาคารด้วยกัน ที่ห้องของเรานี้จะอยู่ที่อาคาร B ชั้น 6 นะคะ ห้องนี้กว้างถึง 29 ตารางเมตรเลยทีเดียว ห้องนั่งเล่นคือกว้างมาก แล้วก็รับแสงแดดยามเช้าจากทิศหน้าต่างตะวันออก โซนถัดไปคือห้องนอนสามารถใส่เตียงขนาด 5 ฟุตได้เลย และยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ใส่ตู้เสื้อผ้า built-in แบบ 2 บานเลื่อน มีชั้นวางหนังสือและโซนนั่งทำงานภายในห้องนอน สะดวกสบายไปอีก ภายในห้องครัวของเรามีโต๊ะทานข้าวขนาด 2 ที่นั่ง มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ชุดครัว built-in เซ็ตเตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควัน รวมไปถึงไมโครเวฟและตู้เย็นอีกด้วย เรียกได้ว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบจุกๆกันไปเลย ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้แล้ว ที่ห้องนี้มีฝักบัว rain shower มาให้ด้วยนะ ส่วนกลางที่นี่พิเศษมากเพราะมีสระว่ายน้ำอยู่ในร่ม ไม่ต้องตากแดดร้อนเล่นน้ำได้ตลอดเวลาเลย ใครสายฟิตเนสจะ cardio หรือ weight training อุปกรณ์ก็เยอะมาก มีสนามเด็กเล่น ร้านนวด ร้านชานม feel คาเฟ่และร้านอื่นๆอีกมากมาย อยากเป็นเจ้าของ ทักหาเรามานะตอนนี้